สวัสดีค่ะ เอิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตาร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบน เลนส์อ่านหนังสือและเลนส์เฉพาะทางต่างกันยังไง คลิปนี้เอิญมีคำตอบให้ ก่อนที่จะมาฟังอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านกันด้วยนะคะ ในเลนส์แต่ละชนิดถูกออกแบบมาต่างกัน เพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้งานที่ต่างกัน ซึ่งถ้าหากผู้ที่เลือกใช้เลนส์ใช้ผิดวัตถุประสงค์ อาจจะทำให้เลนส์มองได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรือทำให้ไม่สบายตาสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาตามวัย มีอาการมองระยะใกล้ๆไม่ค่อยชัด ส่วนใหญ่มักจะเลือกใช้เป็นเลนส์อ่านหนังสือ เพราะสามารถมองระยะใกล้ได้ชัดเจน แต่หากนำไปใช้ที่โต๊ะหรือใช้งานหน้าจอคอมพิวเตอร์ อาจจะต้องเอนตัวเข้าใกล้ เพื่อให้มองหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ดีขึ้น และอาจมีภาวะปวดหัว ปวดคอ ปวดตาได้ง่าย แต่หากทำงานบนโต๊ะทำงานที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ร่วมด้วย เลนส์ออฟฟิศเลนส์หรือว่าเลนส์เฉพาะทางจึงเป็นทางเลือกที่ดี เพราะเป็นเลนส์ที่มองระยะใกล้ได้ดี และคมชัดสบายตา ไม่ต้องคอยเอนตัวเข้าหาหน้าจอ หรือเงยหน้าขึ้นให้เมื่อยคอ เพราะเลนส์เฉพาะทางถูกออกแบบมาให้ใช้งานหน้าจอโดยเฉพาะ จึงทำให้ระยะใกล้และระยะคอมพิวเตอร์คมชัดมากกว่าเลนส์อ่านหนังสือ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้ก็รีบกดติดตามกันไว้เลยนะคะ